เฮ้ย บิว
ไหนไหน อ๋อ
โอ้ยห้องระเบิดเลย มาดูวิธีเก็บ
คุยกับครูความจริง คุยกับเพื่อนอยู่เหรอ
บอ
นึกว่าคุยกับเพื่อนอยู่
วิธีเก็บ ให้ทำแบบ
เอาถึงแบบ ไอ้นี่เนาะ
ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้าผมถ่ายคลิปผมจะย้อนเวลา
จะมาก็เลยร้านไส้ก็ได้
นี่เลยคือสิ่งที่ต้องทำ ย้อนเวลาเมื่อตอนนี้ กำลังเก็บซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ย
เอาฟังเพลงหน่อย
โอ้
ตั้งใจฟังพ่อฟัง
โอ้แสงระเบิดเลย แล้วก็นำมันไปใส่ในกล่องระเบิด ข้างใต้ตูดมันจะมีระเบิดอยู่ สำหรับใส่โอ๊ยจะพุ่งไปถึงไหนวะ อันนี้คลิปนี้นานแล้วนะเนี่ย อันนี้นานแล้ว อยากไปต่ออยากไปอีกอ่ะ เรียบร้อยเก็บแล้ว นี่ที่ผมพูดก็คือ เฮ้ยอันนี้นานมากแล้วนะเนี่ย นานแบบนานไม่ไหวแล้วอะตอนนั้นกิ้งอายุหกขวบด้วย โหพอเอาคลิปเก่ามาแล้วความทรงจำยังกลับมาเลยอะ อยากไปอยู่เลยอะโอ้โหอันนี้ ก็นานแล้วอันนี้ก็นานแล้ว นานมากแล้วเนี่ย โอ้โหอันนี้นานเกินไปแล้ว แต่อันนี้นานเป็นล้านปีแล้ว อันนี้นานเป็นชาติแล้ว
สาวอาบน้ำแล้วไปวะ
อันนี้ก็ยังนานอยู่เลย
สาวเหรอ
เอ่มอันนี้น่าจะใหม่ๆ
อ๋อ
อ่ะอันนี้เก่า เอออันนี้ใหม่ อืม <gasps> มันจะระเบิด
เตะเราหัวเธอหรือเลยหา
อย่าบอกแคตตี้นะ ผมได้ปีรู้ เยะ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 
<laughs> มีขาตั้ง อยู่ข้างหลัง
เสร็จแล้วดูนี่นะ
โอ้ยกระสันหาว่ะ
โอ้ยอย่างวะ
อ๋อขาตั้งที่เขาฉากหลังที่เขาเล่นเกมไง่
ใช อ่ะพี่จิ๋วไอ้เค้ก
อย่างนี้เอามาเล่นกับเพื่อนได้
โอ้โห
ใช่ไหมพ่ออันนี้เอามาเล่นกับเพื่อนได้
อุตส่าห์จัดแสดงว่าจัดมันมือเลยดินี่
ถ้ากิ้งเอาไปโรงเรียนจะคิดว่ากิ้งจะรักษาได้ไหม
เปิดประตูมากกับแทนเลยจ้ะ
ป้าติ๋ว
ว่า
ดูนี่นะ
โปอีกแล้ว
เนี่ย
โอ้มันตื่นเต้นเนาะ
ใครอ่ะ แม่ป้าติ๋วป้าติ๋ว เอา มันเป็น
กิ้งดีใจกับแม่ด้วยนะ ก็เลยโปะปล่อยเลย
เอาตู้ต่อดูต่อ เออโทรศัพท์พังมาแล้ว
สองสาวก็นะ
ขอจบไปก่อนนะครับ